ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง ถ้าพี่น้องมองบริเวณรอบค่ะ ไป คอยขี่น้ำถนนนี่แหละ ทางไปตลาด บ้านนี่แหละจ้ะ พ่อไปพ่อมา ก็ก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก ส่วนแม่ปูดองปลูก ข้าวโพดนั้นจะเป็น จะเป็นลูกลามุ่งอยู่ดอกมังหัน แม่เขาก็เฮ็ดเบิด อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายเพิ่น ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง ถ้าพี่น้องมองบริเวณรอบค่ะ บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิป แถวหน้าแม่ปูดองโอ้แถวแถวบ้านแม่ปูดองมันแถวหน้าแถวบ้าน แถวบ้านไปทางระว่างจะไปโนนสูง เรียกเขาเจ้าเฮ็ดเขาหน้าปัง เขาหน้าปัง เขาเจ้าเฮ็ดเขาหน้าปังหลาย ทางนี้เขาพูด หน้าปัง เขาเจ้าเบื่อน้ำทั้งเครื่องนี่ จะไปน้ำคลองมากกับฮอดนี่ละก้อน ส่วนแม่ปูดองปลูก บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิป เขาหน้าปัง เขาเจ้าเฮ็ดเขาหน้าปังหลาย ทางนี้เขาพูด ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง ถ้าพี่น้องมองบริเวณรอบค่ะ ก็เล่นเวลาไปใส่ของมานำ ไม่ขี่ก็ขาด ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ทำธุระตลาด แล้วบรรยากาศ ข้างทางให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้แหละ ก็เล่นเวลาไปใส่ของมานำ ไม่ขี่ก็ขาด บริเวณรอบประมาณนี้แหละจ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิป ฮอดนี่ก่อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาเจ้าพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ตอนนี้ก็สิเป็นลูกกอกลงมาฮอดนี่ก่อน ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง ถ้าพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบค่ะ บริเวณหมู่บ้านประมาณนี้แหละจ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิป เจ้าเฮ็ดข้าวหน้าปัง แดดดีดีมื้อนี้ ฮ้อนหมดมื้อหน้าปัง นี่ก็เป็นข้าวหน้าปัง ถนน ถนนสิไป ไปตลาดโนนสูง เฮ็ดเบิด อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายขึ้น กว้างเลยมีแต่เขา อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดหลายหน้าปัง นี่อยู่ คนอยู่ข้างในคน ตอนนี้ก็สิเป็นลูกกอกลงมาฮอดนี่ก่อน ตรงนี้ก็เป็นนาปัง ทางนี้ก็เป็น ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย บริเวณหมู่บ้านประมาณนี้แหละจ้า ค่ะขอบคุณที่ชมคลิป แถวหน้าแม่ปูดองโอ้แถวแถวบ้านแม่ปูดองมันแถวหน้าแถวบ้าน แถวบ้านไปทางระว่างจะไปโนนสูง เรียกเขาเจ้าเฮ็ดเขาหน้าปัง เขาหน้าปัง เขาเจ้าเฮ็ดเขาหน้าปังหลาย ทางนี้เขาพูด แถวหน้าแม่ปูดองโอ้แถวแถวบ้านแม่ปูดองมันแถวหน้าแถวบ้าน แถวบ้านไปทางระว่างจะไปโนนสูง เรียกเขาเจ้าเฮ็ดเขาหน้าปัง แม่เขาเจ้าเฮ็ดเบิด อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายขึ้น กว้างเลยมีแต่เขา รถแน่น อากาศร้อนคัก เจ้าเฮ็ดเขาหน้าปัง แดดดีดีมื้อนี้ ฮ้อนหมดมื้อ แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใช้อยู่ ยังได้ใช้ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก ช่วงบ่าย น่าจะเดินทางไปตลาดโนนสูง ถ้าพี่น้องเบิ่งบริเวณรอบค่ะ แต่ว่าก็ต้องไป เรามีธุระ ธุระต้องได้ไป ตอนนี้ก็สิเป็นลูกบล็อกอยู่มาหอดดีก่อน ส่วนแม่ปูดองปลูก ข้าวโพดนั้นจะเป็น จะเป็นลูกลาหมูอยู่ดอกมังหัน ตอนนี้ก้อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ก็ก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก แถวหน้าแม่ปูดองโอ้แถวแถวบ้านแม่ปูดองมันแถวหน้าแถวบ้าน แถวบ้านไปทางระวังจะไปน้ำสูง เรียกเขาจะให้เขาหน้าปังเขา คอยขี่น้ำถนนนี่แหละ ทางไปตลาด บ้านนี่ก็ พ่อไปพ่อมา ตอนนี้ก็สิเป็นลูกบล็อกอยู่มาหอดดีก่อน แต่ว่าก็ต้องไป พอมีธุระ ธุระต้องได้ไป เจ้าเฮ็ดเขาหน้าปัง แดดดีดีมื้อนี้ ฮ้อนหมดมือพักก่อน เจ้าเบื่อน้ำทั้งเครื่องนี่ เจ้าไปน้ำคลองมากกับฮอดนี่ละก้อน ส่วนแม่ปูดองปลูก ก็ก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก ตอนนี้ก็เป็นนาปัง ทางนี้ก็เป็นรถเล่น อากาศร้อนคัก ตอนนี้ก้อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ตอนนี้ก้อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ตอนนี้ก้อนก็จะค่อยสิลงไป ถ้าเป็นเดือนจะค่อยฮอด ถ้าเขาตกพ่อน้ำยิ้มน้ำหมดไปละถ้าคุณจะค่อยลงไป ก็ก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก ก็ก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใส่อยู่ ยังได้ใส่ข้าวโพดอยู่ ทันการทันเวลาพอดีอยู่ดอก เขาหน้าปัง เขาเจ้าเฮ็ดเขาหน้าปังหลาย ทางนี้ข้าวโพด ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ยกเว้น อากาศฮ้อนคัก ตอนนี้ก็สิเป็นลูกกอกอยู่มาฮอดนี่ก่อน ขี่ซาเล้งคู่ใจนี่ละไป เพราะว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มันบ่ได้ บ่ได้ ของหลาย ส่วนแม่ปูดองปลูก ข้าวโพดนั้นจะเป็น จะเป็นลูกลาหมู่อยู่ดอกหม้องหั้น ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ก็ก็ดีอยู่ดอก ดีอยู่ยังได้ใช้อยู่ ยังได้ใช้ข้าวโพดอยู่ ทันกาลทันเวลาพอดีอยู่ดอก กาลทันเวลาพอดีเลย